กราบสวัสดีผมมือรักชาว Final Gear ท่านผมวันนี้ครับผมก็จะมาพูดถึงนะระบบ Awakening หรือปลุกพลังนั่นเองว่ามันมีประโยชน์ยังไงครับผมแล้วปลุกพลังขึ้นไปเนี่ยมันจะเก่งสักแค่ไหนครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาทดลองนะผมแล้วก็สาธิตให้ท่านดูนะว่ามันจะปลุกพลังแล้วมันจะเก่งขึ้นจริงหรือเปล่านะครับโอเคเริ่มแรกเลยครับผมตัวละครทุกตัวเนี่ยครับผมสามารถที่จะปลุกพลังได้หมดครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวละครระดับ N R SR ก็แล้วแต่ผมก็สามารถที่จะเลื่อนขั้นได้ครับผมโอเคอย่างแรกเลยผมตัวละครระดับ N เนี่ย จะใช้ของในการปลุกพลังขึ้นไปไม่เยอะผม N ไป R R ไปป้า ไม่ใช่ครับผม <laughs> R ไป SR แล้วก็ SR ไป SSR นั่นเองครับผมซึ่งทุกตัวละครเนี่ยจะ Awakening หรือปลุกพลังเนี่ยสูงสุดเนี่ยไปตันที่ SSR นั่นเองครับผมโดยตัวละครน้องโซอี้เนี่ยที่เขากำลังเกา RBG อยู่เนี่ย ก็ใช้เพียงแค่10เศษเท่านั้นครับผมโอเคตามนี้นะแล้วเงินอีก 10,000 นะครับผมกดเพียงแค่1ครั้งครับผมก็จะเลื่อนขั้นไประดับ R ทันทีโอเคต่อไปครับตัวละครระดับ R นั่นเองครับผมก็เป็นตัวละครที่ใช้ของนะครับผมในการปลุกพลังเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับผมก็คืออย่างเช่นตัวละครนี้ผมน้องคริสติน่านะก็ใช้ทั้งหมด20เศษแล้วผมและเงินอีก 100,000 นะครับผมโดยการปลุกพลังกดนะผมถึง3รอบผมก็คือ1 2 3ผมเพราะมี3ช่องนี่ผมดังนั้นเศษที่ต้องเตรียมไว้แล้วผมก็คือ20เศษนั่นเองครับผมแล้วเงินประมาณ 300,000 นะครับผมในการกดพลังนะครับผมแล้วก็น้องก็จะขึ้นเลื่อนไปเป็นระดับ SR ทันทีนะครับโอเค โดยคุณสมบัติในการ เลื่อนขั้นเนี่ยก็คือตามนี้เลยผมนี่จะมีบอกแล้วบวก55บวก56นะครับผมเนี่ยบวก108เนี่ยแล้วเราก็มากดเนี่ยผม Evo เลยครับผมตรงนี้เนาะนี่ ไปต่อไปครับผมตัวละครระดับ SR เนี่ยครับผมก็เป็นตัวละครที่สามารถเลื่อนขั้นได้ตันละจะขึ้นไปถึงระดับสูงสุดก็คือ SSR นั่นเองครับผมนี่ก็คือตัวละครพวกนี้นะผมอย่างเช่นน้องเซลฟี่เนี่ยน่ารักมากครับผมก็จะต้องใช้ทั้งหมด 80 เศษนะครับผมในการกดนะแล้วเงิน 1M เลยนะครับโอ้โหใช้เยอะมากเลยนะโคตรเยอะผมแล้วก็แน่นอนผมมันไม่เพียงพอถ้าสำหรับเขานะครับผมเพราะว่ามันต้องกดถึง5รอบผมเพื่อให้ช่องนี้เต็มนะครับผมเนี่ยผมขีดนะสีม่วงๆเนี่ยเต็มหลอดทั้งหมด5หลอดเนาะ1 2 3 4 5เนี่ยผมตามนี้เลยนะผมดังนั้นเราต้องเตรียมไว้ทั้งหมดเนี่ยผมที่เขาบอกเนาะ400เศษนั่นเองโอ้ยเยอะมากแล้วก็เงินนะผม 5M เลยนะหรือ5ล้านแล้วถึงจะมากด Evo ตรงนี้นะผมโอ้โหเยอะจริงครับผมโอเคตัวละครที่ผมจะมาสาธิตนะผม Awakening นะหรือปลุกพลังให้ดูก็คือตัวละครนี้นะผมน้องซาวิกกี้ครับผมเป็นตัวละครที่ทุกคนต้องปั้นนะผมเพราะว่าแม่งเก่งจริงๆครับโอเค ก็จะเลื่อนขั้นน้องครับผมน้องนะครับผมขึ้นไประดับที่ SR นั่นเองโอเคเรามีทั้งหมดตอนนี้ผมไม่มีสักเศษเลยผมมี0เศษ แล้วผมจะไปแลกผมก็คือใช้ประมาณ60เศษผมเช่นเดิมแล้วก็ตังค์ครับผม300,000นะโอเคเรามาเริ่มหาซื้อเศษน้องอะไรดีกว่าผม ซึ่งเศษน้องเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณนี้ผมพื้นที่ขัดแย้งเองครับผมแล้วก็มาที่จุดแรกนะครับนี่เลื่อนหามาถึงตรงนี้ครับผมนี่ตรงนี้เลยแล้วก็ซื้อครับผม60เศษเท่านั้นไม่เยอะครับตัวนี้ เราก็ต้องกำตังไว้ผมเอ้ยไม่ใช่กำตังเนี่ยเราก็ต้องมีครับผมข้อมูลนะผมการลบใช้จริงนะการลบจริงเนี่ย ตรงนี้ครับผม ประมาณ 3,000 นะถ้ามี 3,000 ก็สามารถที่จะปลุกพลังพวกตัว R ขึ้นไประดับ SR ได้เลยนะโอเคนะโอ้โหผมว่าโอเคนะจังหวะนี้เราต้องกดอะไรจังหวะเนี้ย ปึ๊บผมก็จะซื้อเลยนะครับบับเขาให้ พอเราซื้อไปแล้วผมเราก็เริ่มปลุกพลังกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา ไปลุยโอเคครับผมก็มาที่หน้า Evo เพื่อที่จะ Evo หรือ Awakening นั่นเองครับผมโอเคผมกดเริ่มเลยนะ บับเขาให้เห็นไหมผมหลอดนี้เราก็เต็มแล้วใช่ไหมผมมันก็จะมาเป็นหลอดนี้แทนนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะแล้วกดอีกทีครับผมปึ๊บ โอเคครับผมหลอดนี้ผมก็จะเต็มแล้วจะมาขึ้นเป็นหลอดนี้เหมือนเดิมครับผมโอเคนะแล้วผมก็กดอีกทีบับเข้าให้ แล้วก็ Evo ครับผมเฮ้ยยังไงเย็ดเคโอ้โหเป็น SR แล้วครับเป็นไง อย่างจ้าบ เป็นไงน้องก็จะได้เก่งขึ้นนะผมจาก R นะครับผมเลื่อนเป็น SR โอ้โห สุดยอดผมโอเคผมเป็นไงผมเลื่อนขั้นเรียบร้อยแล้วเป็นซามิกี้ SR ครับผมโอ้อย่างเท่นะผมว่าแล้วก็สามารถเลื่อนขั้นต่อขึ้นไปได้ผมเป็นระดับ SSR นะครับผมก็ใช้ของตามนี้เลยโอ้โหใช้เยอะกว่าเดิมอีกนะ ก็วันนี้ผมฝากไว้ให้ผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะในการ awakening หรือการปลุกพลังนั่นเองครับผมว่ามันเป็นยังไงผมแล้วก็เก่งขึ้นไหมก็ stat ครับผมก็ตามนี้นะก็เพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรนะผมน้องก็ถึกขึ้นเยอะเลยนะพบกันใหม่คลิปหน้าผมไปละเจอกันครับ